Root 1ลบ 3x กำลังสองจงหา y dash เราไม่มีสูตรที่เป็น
ไอ้เหี้ยเผลอกดอัดใหม่
square root แต่เรามีสูตรเลขยกกำลัง เราต้องเปลี่ยน square root เป็นเลขยกกำลังก็คือ1ลบ 3x กำลังสองทั้งหมด1ส่วน2ถูกต้องไหมครับ ผ่านไหม
ครับ
ก็เปลี่ยน square root เป็นยกกำลังไง ฉะนั้น diff ตัวนี้ง่ายเลย ลอกโจทย์หนึ่งครั้ง ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ diff ข้างในได้อะไร
หนึ่ง
diff ข้างใน
โอ้ย
ได้
6x
ได้
6x ลบ
ได้
6x
เออ ฉะนั้นก็
บ่ถึงใจก็บ่ให้แกบ่ถึงใจก็บ่ให้
เอาก็ไม่ถูกเนาะลบ 6x แล้วก็หรือ square root นี้ก็ได้ตอบ1ลบ 3x กำลังสองตอบยังไงก็ได้ครับเหมือนกันอยู่ที่ choice มีให้เลือกไหมผ่านนะ
ขวาอันที่มันเป็น1ส่วน2นี่ก็คือ
ก็คือ square root เอง
รากที่สองใช่ไหม
ใช่
ก็เลย
รากที่สอง
มันมีหนึ่งตัวก็เลยใช้เป็น1ส่วน 2 เหรอ
มันใส่ได้ทั้ง square root ทั้งเศษส่วน
มันมีกฎอยู่ว่าอย่างนี้อ่ะ ถ้าจะงง มันมีว่าถ้าเรามี รากที่ m ของ a มันจะได้ a ยกกำลัง1ส่วน m หรือถ้าเราบอกว่า a ยกกำลัง n จะได้ a กำลัง n หาร m นี่กฎเลขยกกำลังตอนม.ต้น ทันไหมครับ เปลี่ยน square root เป็นเลขยกกำลัง ตัว square root จะเป็นตัวหารเสมอ ตัวข้างบนจะเป็นยกกำลัง อันนี้ไม่มีเลข1เปรียบเสมือน1ส่วน m อันนี้ก็เปรียบเสมือน1ส่วน2ทันไหมครับ เพราะข้างในไม่ได้ยกกำลัง
อ๋อเออใช่
ถ้า ข้างในมันยกกำลังสมมติข้างในเป็น1ลบ 3x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5สมมุติจะได้เท่าไหร่
คือห้าส่วนสอง
1ลบ 3x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง5 ส่วน 2ทันยังไหมครับ
เออส่วนสอง
อ๋อ
ทันไหม
โอเคค่ะ
พอเข้าใจยัง
อ่าครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ผ่านเนาะ
ตัว
มันเป็นกำลังหนึ่งก็เลยเป็น1
ตัวข้างนอกจะอยู่ข้างล่าง
ตัวข้างนอกจะอยู่ข้างล่าง
แล้วก็ไอรูท
อ๋อใช่ใช่อยู่ครับเป็นตัวหารพูดง่ายเป็นตัวหาร
อ่า
หารเสมอ
ครับ
บังเอิญตัวข้างในมันเป็นเลขหนึ่งมันจะเป็นหนึ่งยกกำลังแต่ถ้าเป็น5ก็เป็น5ส่วน2
มันเลย อ่า
ครับ
อ่า
พอเข้าใจ
เข้าใจครับ
ถ้าโจทย์ครูน้อยๆแบบนี้ก็เข้าใจอยู่ค่ะแต่ว่า
ไปดี
ผ่านนะคราวนี้มาดูตัวนี้
โจทย์ครูมาเยอะ
ตัวนี้เป็น1ส่วนเมื่อกี้อยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างล่างเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันอยู่ข้างบนกลายเป็น
เชี่ย สลับ
2x กำลัง2ลบ1มันเป็น3ก็คือลบ1ส่วน3เพราะข้างล่างมันคือ1ส่วน3ขึ้นมาข้างบนก็เป็นลบ
โอเค
ถูกต้องไหมเสร็จปุ๊บ
อ่า
diff ได้เลย diff ก็ลอกโจทย์เหมือนเดิม ลอกโจทย์เหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไร แล้วค่อยไป diff ข้างใน diff ข้างในได้อะไร
4x
4x เวลาตอบมันเป็นเลขติดลบต้องให้เป็นบวกฉะนั้นก็จะได้ 4x
เตะมันลงมาข้างล่าง
ส่วน 2x กำลัง2ลบ1กำลัง1ส่วน3หรือ
หรือทำเป็นรูทก็ได้
เป็น square root ก็รากที่3ของ 2x กำลัง2ลบ1แค่นี้ครับ
x
เออ
ตอบยังไงหนึ่งก็ถูก แต่ห้ามเลขชี้กำลังเป็นลบต้องให้มันเป็นบวก
ครูออกสอบไหมฮะเรื่องนี้
ครับ ออกกขงออกปลายภาคอยู่ครับ เสร็จแล้วคืออะไร
แต่ แต่นี้ไม่รวมใช่ไหม